ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ ไวอัพคอลลาเจน คอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม อาหารเสริมสำหรับผิวสวย ผิวกระจ่างใสด้วยคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ภาพที่ขึ้นอยู่ด้านข้างสำหรับคนอายุ สี่สิบ ปีนี้ ดวงชะตาหรือเกณฑ์ชะตาของท่านในวัย สี่สิบ ปี เหมือนการเล่นกล เหมือนพลังงานที่ถูกซ่อนเร้น เป็นพลานุภาพจะส่งผลกับท่านในครึ่งปีหลังจากเดือนเกิดดังต่อไปนี้ครับ ในช่วงต้นปีของปีเกิดอย่าชะล่าใจนะครับ เพราะมีดวงดาวดวงหนึ่งนะครับ มาเล่นตลกกับท่าน ดาวอังคารครับโคจรเข้ามาสู่วิถีของดาวพฤหัส แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในครึ่งปีแรก หลังจากเดือนเกิดของท่านในปีนั้นๆแล้ว ดาวดวงหนึ่งยังส่งผลดีแก่ตัวท่านดีบ้างเสียบ้างในเรื่องของคู่ในเรื่องของดาวจันทร์ ครึ่งปีหลังครับ ดาวอังคารครับ มาประกบแบบนี้ทำให้มีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ครับ ตัดสินใจไว ใจร้อน บุ่มบามครับ กล้าได้กล้าเสียครับอาหารไกลแค่ไหนก็เริ่มจะออกเดินทางแล้วครับ ซึ่งไม่ใช่พฤติกรรมของท่าน แต่นี่คือพฤติกรรมของคนวันอังคารครับ การเงินครับ ต้องระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยให้ดีนะครับ จากที่อยู่แล้วจะได้ลาภนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ เรื่องงานครับ หรือผู้ใหญ่ต่างเพศครับ ต้องระมัดระวังเรื่องบริวารจะก่อเข็น หรือผู้ใหญ่จะนำเรื่องนำราว มีเรื่องทุกข์ร้อนมาให้ เห็นไหมฮะดีอยู่ดีๆนะครับ ดวงบางคนนี่มีการพลิกโผชะตากันอย่างน่าใจหายเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจครับ ดาวดวงนี้มาคือดาวอังคารนี้ จะส่งผลให้คนวันพุธวัย สี่สิบ ปี มีเกณฑ์ชะตาเกี่ยวกับคดีความครับ ต้องระมัดระวังเรื่องระบบการเงิน ถึงแม้เป็นคนละเอียดแล้วก็ตาม แต่ว่าโดยพื้นฐานของดวงคนวันพุธและตำแหน่งดาวพฤหัสที่โคจรควบคุมดวงชะตาเช่นนี้ทำให้ท่านชอบช่วยเหลือคนอยู่เสมอๆครับ จับจ่ายใช้สอยต้องระมัดระวังในการจ่ายภายในองค์กรนะครับ อย่าชะล่าใจในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ข้อเสียเกี่ยวกับเพศตรงข้าม เพราะจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ท่าน ท่านไม่ทำ แต่บางครั้งคนที่ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ เอาตรงๆเลยก็แล้วกันนะครับ ท่านอาจจะมีแฟนหรือมีคู่รักนะครับ ที่มาจากผลต่อเนื่องในดาวจันทร์ประกบเป็นมือที่สามนะครับ มาส่งผลให้ท่านทำในสิ่งที่ไม่ดีระมัดระวังเรื่องการมีเกณฑ์ต้องต้องโทษด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเกณฑ์ชะตาของคนวัย สี่สิบ ต้องระมัดระวังพึงให้ดีครับ ในวัยนี้วิธีการแก้ดวงครับ ให้แก้ดังต่อไปนี้เลยนะครับ ให้ท่านบริจาคเลือดบ่อยๆเพราะระบบเลือดเริ่มไม่ดีแล้วความคิดความอ่านระวัดระวังเรื่องไมเกรนความคิดระบบสมองต่างๆนะครับ จนถึงช่องท้องจึงนำพาในการเครียดอย่างหนักในวัย สี่สิบ ปีครับพยายามออกจากที่อยู่ถ้าปวดหัวจากที่ทำงานนะครับนั่งอยู่บนโต๊ะก็ต้องเดินออกไปรีแลกซ์ อย่าตวาดด่าใครบนโต๊ะเด็ดขาดเพราะจะทำให้ท่านเสียบุคลิกภาพและ เสียเปรียบในที่สุด อย่าใจร้อนด่วนตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องที่ท่านไม่ควรจะตัดสินใจ อย่าเออร์เลอร์หน้าที่หรือมีอำนาจมากจนเกินไปนอกเหนือจากการเซ็น เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเซ็นแทนใครต้องระมัดระวังในวัย สี่สิบ ปีนะครับ สร้างกุศลชิ้นหนึ่งครับในวัย สี่สิบ ปีคือบริจาคเลือดบ่อยๆนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านจะไถ่ชีวิตโคกระบือที่ใกล้โดนเชือดนะครับมาเลี้ยงเองยิ่งเป็นอานิสงส์บุญอย่างสูง ไปที่วัดดูแลเอาใจใส่เขาให้ดีนะครับ บริจาคสิ่งของดังต่อไปนี้นะครับเข้าสถานสงเคราะห์เด็กและสตรีมีครรภ์ครับ ยากันยุงครับอุปกรณ์ต่างๆที่กันยุงไม่ให้ยุงกัด สอง ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือดบ่อยๆแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ให้ท่านบริจาคฟอร์มาลีนนะครับเพราะในช่วงจุดเปลี่ยนแบบนี้กับศพที่ไม่มีญาติไปเลยครับอานิสงส์บุญอย่างนี้จะส่งผลให้ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์แข็งแรงขึ้น วิธีการปรับแก้ฮวงจุ้ยครับดาวอังคารครับตะวันออกเฉียงใต้ท่านเสียเรื่องระบบการเงินแล้วนะครับในปีนี้จัดวางน้ำล้นสบายๆจัดเคลียร์ให้สะอาดสะอาดวางอุปกรณ์ทองเหลืองหนึ่งชิ้นภายในบ้านนะครับ เท่านี้แหละครับเป็นการปรับแก้หลักวิชาการฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็ทิศตะวันออกยังคงติดไฟแสงสว่างอยู่นะครับเพื่อแก้ดาวจันทร์ที่กำลังจะจากไปและกระตุ้นดาวที่ดีที่กำลังจะเข้ามาครับ แล้วพบกันช่วงหน้าสำหรับคนวันพุธครับสี่สิบเอ็ดปีเกิดอะไรขึ้นติดตามต่ออย่ากระพริบตาและ อย่าพลาดครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
คอลลาเจนถือเป็นกุญแจสำคัญสู่ความลับของผิวขาวใส ซึ่งในร่างกายของคนเรานั้นมีคอลลาเจนอยู่แล้ว แต่เมื่ออายุของเรามากขึ้น อายุก็จะมาพรากคุณสมบัติของคอลลาเจนในผิวให้เสื่อมสภาพลง ทำให้ประสิทธิภาพการอุ้มน้ำไม่ดี เห็นได้ชัดจากผิวหนังแห้ง เหี่ยว หย่อนคล้อย ความเสื่อมของคอลลาเจนนั้นไม่สามารถยับยั้งได้ แต่เราสามารถเสริมคอลลาเจนให้กับร่างกายได้ ให้ไวอัพตอบโจทย์คุณสิคะ ไวอัพ คอลลาเจนเข้มข้น หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ด้วยการผสมผสานกันอย่างลงตัว ของคอลลาเจนที่ได้จากกระดูกปลาทะเลน้ำลึก สารสกัดจากเปลือกสนมาริไทด์ แอลกลูตาไทโอน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น โคเอนไซม์คิวเทน และสารสกัดจากใบแปะก๊วย
โปรโมชั่น หนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อสองแถมหนึ่งในราคา สามพัน บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สอง สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง